ว่าน้องคนนี้ต่อสู้ชีวิตระหกระเหิน ก็คือว่า มีสายเลือดของ ลูกหลานสุนทรภู่นะฮะก็ มีอิ่มบ้างมีอดบ้าง
เอามือกีตาร์
บางครั้งก็แอบร้องไห้แต่บางครั้งก็มีเสียงหัวเราะลั่นฟ้านะฮะ
พูดถึงตัวเองหรือเปล่า
ก็ ก็วิถีทางก็เป็นเช่นนั้นนะฮะ
โอ๊ตเดิฟรถอะไรวะ
ก็ดีใจนะฮะก็ ใกล้ไกลเพียงไหนก็ไม่หวั่นถ้าหากว่า เราเชื่อมโยงถึงกัน
ใต้ฟ้าเดียวกัน
ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ
จะร้องเพลงนี้
พี่ๆน้องๆที่นั่งอยู่กันเป็นเพื่อนแล้วก็เล่นอะไรก็ฟังกันโดยอัธยาศัยนะฮะ
มีอะไรขอเพลงนี้ตลอดเลยใต้ฟ้าเดียวกัน
ก็มีศิลปินมากมายนะฮะไล่มาตั้งแต่ คุณต่อข้างทางนะฮะแล้วก็มาตุ่ม ตุ่มนะฮะตุ่มคาราวานอดีตมือกลองคาราวานนะฮะแล้วก็มาวันนี้มีน้องแจ็คด้วยฮะน้องแจ็คเดี๋ยวขึ้นมาแจมเซอร์ไพรส์นะฮะ ฮิปฮอปสายพันธุ์เพื่อชีวิตของเรา
ใช่ต่อข้างทาง
เดี๋ยวเราเล่นก่อนดิ
ก็ ก็ไม่เจอกันหลายปีนะฮะแต่ที่เล่นกันนี่เล่นโดยเขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะฮะ
แจม
feel feel ที่แปลว่าอารมณ์นะฮะหรือหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ
วิว
like นะฮะ like like นะฮะ like นะฮะ
ผมขึ้นเนี่ย
ครับ ไปอีสานไปชอบภาษาชาวบ้านก็บอก หวานหวาน <laughs> ชอบมากภาษา ครับ หมายเมื่อสองสามปีที่แล้วไปเล่นให้มือปืนแต่งงานแถวซุ้ม ซุ้มบ้านลาดบ้านยางท่ายางแถวเพชรบุรีนะฮะ ช่วงค่ำๆก็จะมีเป็นโต๊ะจีนชาวบ้านเต็มนะฮะประมาณสักสามทุ่มชาวบ้านกลับก็ผมก็จะร้องให้มือปืนฟังนั่งอยู่ประมาณสักแปดเก้าคนนะฮะ อินกับเพลงที่ร้องมือปืนมือปืนน้อยชื่อน้อยแต่งงานนะจากท่าไกลฮะอยู่หลังเขาไกลพูนนะฮะ <laughs> ก็ ก็ยังไงก็ผมเอง เคยมองวิถีชีวิตของนาฏนะฮะเพราะว่านาฏเคยไปคลุกคลีกับผมที่กรุงเทพนะฮะ ผมเองว่าเอ้ยน้องคนนี้ ต่อสู้มาจนหน้ายับหน้าย่นนะฮะ ครับขอเสียงตบมือให้กับนาฏหน่อยนะฮะสงสารเขานะฮะ ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรนะฮะ เขาเคยคุยกับผมเล่นๆว่าเมื่อก่อนพี่ผมหน้าตาหล่อนะ เอิญว่ามันไปเจอวิบากกรรมมันก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยหน้าก็เริ่มยับมีบาดแผลนะฮะฟันเริ่มคลอนนะฮะ ใช่ไหมครับ
พูดตรงตรงไปหรือเปล่า
เออใช่ฮะ
รอยประสบการณ์รอยประสบการณ์
ก็ ผมไปบ้านไร่คือมันมีสองไร่ไร่ที่ผ่านมาคือไร่อุทัย ห้วยขาแข้งนะก็ไปเล่นกันอะไรนะ ทางนั้นชื่อชื่อวงซุ้มข้าวแรงวงจันผา วงวงเดียวดายฮะ ผมสงสัยเขาจะ เป็นเด็กๆในยุคของหนังเรื่องมังกรหยกนะฮะประมาณนั้นนะ
เอาไหมของนี้
ก็ ผมเองน้อง
ช่วงนี้ช่วงล่างไม่ดีอ่ะ
ๆนานๆเจอกันนะฮะ ก็บอกน้องๆว่าเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะดนตรีก็คือดนตรีนะฮะเหมือนเราวาดรูปอ่ะ ผมบอกว่าการวาดรูปไม่ต้องเขียนให้สวยแต่ขอให้ว่าเรามีความรักในการวาดรูปนะฮะผมไม่รู้ว่า มันคืออะไรเหมือนผมเขียนรูปให้เด็กดูว่าลอกกะยี่กะยี่โอ้ยเป็นงามเนาะแล้วก็โอ้ยจักไอเหวย
ใครรู้
จับอะไรก็ดูดีไปหน่อยอ่ะ
ก็ก็มีคนที่ลมณ์ดีคนหนึ่ง
น่ารักมากนะฮะ ความบริสุทธิ์และความจริงใจนะฮะ
นุ่มนุ่มนอน
แล้วก็เพื่อนนะฮะคือขายหนังสือบอกว่าจะเอาหนังสือมาให้นาดเป็นพันๆเล่มแต่นาดบอกว่าแบกมาไม่ไหวเพราะมันเยอะมากเป็นพันๆเล่มเพราะไม่มีรถขนส่งนะฮะ ก็ฝากขอบคุณเพื่อนพงษ์ด้วยนะฮะเพราะว่าเวลาผมทำกิจกรรมผมขอหนังสือก็ทีละพันสองพันเล่มนะฮะผมก็เอารถไปแล้วก็ไปแจกเด็กๆหนังสือก็ไม่ให้เป็นวิทยานิพนธ์มากนะฮะให้มันเป็นเรื่อง เอ่อหลากหลายนะฮะเป็นเรื่องเซ็กบ้างเรื่องบันเทิงบ้าง อ่าแล้วก็ เรื่องการ รักษาธรรมชาตินะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาไปไวครับเกิดมาปุ๊บเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ มือนี่ แบบว่ามันจะเป็นอัตโนมัติอะมือเนี่ยไปรอป้ายรถเมล์นะไม่รู้ก็กดอะไรกดแบบแบบไม่มีเครื่องนะคือติดเลยสองมือแงกเลยอะ
เขาเรียกรักษาสมดุล
กดตลอดนะฮะ พอพอเริ่มจะเรียนอนุบาลแม่ก็ซื้อแพดให้ฮะแล้วก็มีเพื่อนทาง เฟซบุ๊ก คุยกัน เย็กอักเย็กยากเลย แล้วคุยกันก็ไม่เข้าใจภาษาไทยเนี่ย
ก็เรียก
แล้วก็พิมพ์กันแบบ เอ๊ะฮะ
แต่นี้มันเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่
ผมถึงว่าแซวพี่
มนุษย์ก้มหน้า
พี่หยอยนะฮะว่าเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ปลอมตัวมาตีกลอง percussion กับผมวันนี้
ปกติมันเป็น ตอนเนี้ยพันธุ์ใหม่
ว่าที่น้องใหม่อะไรนะว่าที่น้องใหม่โทมารุ
มนุษย์พันธุ์ใหม่
ครับ ก็ พี่พี่หยอยครับเป็นคนจังหวัดอะไรครับ คบกันมาตั้งนานไม่เคยถามว่าอยู่จังหวัดไหน
ของจริงไหม
ฮะ
ของจริง
ครับผม
เกิดเปาโลไปโตลอนดอน
คุยภาษาลาวได้ไหมครับ
โมแม่นโมแม่น
โคราชได้ไหม ก็ชีวิตศิลปินน่ะผมเองอ่ะก็รับอิทธิพลมาจากแวนโก๊ะนะฮะเพราะว่าแวนโก๊ะนี่ ชอบวาดภาพอันนี้คนวาดภาพไม่ค่อยจะมีตังค์นะฮะไม่รู้จะไปขายรูปให้ใครแกก็เดินทางไปเรื่อยไปเขียนรูปแจกข้าวบ้านไหนให้ข้าวกินเอารูปวาดไปหนึ่งรูปอ่ะอ่ะอย่างว่าดีเจตุ๊กตา ให้เรากินข้าวไปชามเอ้าตุ๊กตาเอารูปวาดผมไปรูปหนึ่งก็ก็ ต่อยอดกันมาอย่างนั้นอ่ะ จนกระทั่ง บั้นปลายของชีวิตแวนโก๊ะ ไปเห็นท้องนาท้องหนึ่งแล้วอินมากมีกาบินจะต้องมาเขียนท้องนาท้องนี้ให้ได้ แล้ว แกเป็นคนที่อารมณ์ผันผวนนะฮะมีคนรักเป็นโสเภณี วันเกิดคนรักซึ่งเป็นเป็นโสเภณีแกก็ตัดหูข้างหนึ่งให้โสเภณีซึ่งแกรักมาก อันนี้ตัดจริงๆนะฮะตัดหูด้านหนึ่งตั้งแต่นั้นแวนโก๊ะก็มีผ้าพันหูตลอดเลย
ฉีกชีวิต แฟนคนสองเลย
แล้วก็หลังจากนั้นไม่นาน
ผมมีคนรักเป็นโสเภณี
ในช่วงแวนโก๊ะอายุ สามสิบห้าปี ก็ไปเขียนท้องนาในขณะที่เขียนก็อีกาบินมาเป็นร้อยๆกาสีดำเขียนเขียน
เกิดลอนดอนแล้วพี่
เขียนไปมองกาไปก็วิ่งไปดูอีกากลับมาเขียนใหม่เขียนไปเขียนมาพกปืนมาด้วยตัดสินใจยิงตัวเองเลยว่าความเจ็บปวดคืออะไร ยิงตัวเองที่ใกล้ๆหัวใจนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองจะตาย วิ่งรู้แหละจะต้องหาคนช่วยแล้วก็วิ่งหาเฟรมหาอะไรเดินทางกลับบ้านนี่กว่าจะถึงบ้านก็เลยสิ้นใจตายซะก่อนนั่นคือเรื่องราวของแวนโก๊ะนะฮะ หลังจากนั้นรูปที่วาดแจกชาวบ้านที่แลกข้าวกินรูปพวกนี้ก็ทำให้ชาวบ้านพวกนั้นเป็นเศรษฐีขึ้นมาเพราะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แวนโก๊ะจะมี พี่ชายนะฮะคอยสนับสนุนการเผยแพร่งานตั้งแต่นั้น ชื่อของแวนโก๊ะก็เลยดังระบือจนมาถึงวันนี้ และรูปที่โด่งดังของแวนโก๊ะคือรูปดอกทานตะวัน และไอ้ดอกทานตะวันดอกเดียวเนี่ยมันมี เราไม่รู้ว่าเวลาเราไปอิตาลีหรือว่าเป็น ต่างประเทศเราไม่รู้ว่า มันเป็นของจริงของปลอมเขาจะเอาโซ่มากั้นไว้เลยไม่ให้เข้าไปถึงตัวภาพกั้นไว้เลยเนี่ยกั้นไว้ประมาณบอลเนี่ยกั้นไว้เลยอย่าเข้ามานะ ปัจจุบัน รูปทานตะวันนี่ประมูลกัน หลายพันล้านนะฮะแล้วสุดท้ายแล้ว ภาพวาดดอกทานตะวันภาพนี้ก็ไปตกเป็นของนักธุรกิจชื่อดังของประเทศ Made in Japan ก็คืออยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง สมัยสงครามโลกเนี่ยถ้าบ้านไหนมีศิลปะนี่เขาจะไม่ไม่ยิงระเบิดใส่นะ เขาจะไม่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 ยิงระเบิดใส่เขาจะจะรักศิลปะเฮ้ยบ้านนี้อย่างนั่งอยู่เฮ้ยบ้านนี้มีงานศิลปะอยู่ของโมนี่เฮ้ยไม่ได้ต้องเว้นเว้น การทำร้ายล้างศิลปะนี่คือเหมือนว่าตายทั้งเป็นเขาจะเว้น มันถึงเกิดคดีของฮิตเลอร์ไงชั้นใต้ดินของฮิตเลอร์เนี่ยสะสมศิลปะทั้งนั้นเลยนะฮะใครจะไปรู้ว่าฮิตเลอร์หัวรุนแรงนี่จะสะสมศิลปะไว้เป็นพันๆชิ้นนะ ยุคที่ฮิตเลอร์ตายเนี่ย
แต่อ้างนายก
เขาไปเจอชั้นใต้ดินของฮิตเลอร์เนี่ยศิลปะนี่เต็มเลยนะ โอ้ใครจะไปรู้ว่าฮิตเลอร์หัวรุนแรงอุดมการณ์ปานนี้จะอ่อนไหวและอารมณ์ศิลป์ปานนี้ <laughs> ไม่เคยคิดนะฮะ ก็ทักทายกันนะฮะได้ยินไหมฮะไม่ไม่ออกไหม ก็ ไม่ต้องมีหรอกคำสัญญา ไม่ต้องมีหรอกคำสัญญา มิตรภาพจะยาวนาน ขึ้นอยู่ที่ความจริงใจ หากวันใดต้องร้างลา ไม่ใช่ดินฟ้าลิขิต สัจธรรมของชีวิต ไม่มีมิตรศัตรูที่จีรัง ไม่ได้หวัง ให้ใคร มาเป็นเพื่อนตายในยามทุกข์ตรง คน ทุกคนต่างมีต่างใจ ในยามสุขร่วมเสกสม แต่ในยามทุกข์ก็มองไม่มี ถ้ารักกันจริงก็อย่าทอดทิ้งกันไป อัสโล ไม่ต้องมียศศักดิ์นา จะทำมาหากินอะไร มิตรภาพอันยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง ลองดูเถอะเพื่อนเอ๋ย เราต่างก็เคยเจ็บช้ำกันมา กำลังใจเป็นสิ่งเยียวยา ขอเพียงอย่าเหยียบย่ำซ้ำเติม หากวันใดต้องร้าวลา ไม่ใช่ดินฟ้าลิขิต สัจธรรมของชีวิตนี้ ไม่มีมิตรศัตรูที่จีรัง ไม่ได้หวัง ให้ใครมาเป็นเพื่อนตายในยามทุกข์ คน ทุกคนต่างจิตต่างใจ ในยามสุขรวมแสงโส แต่ในยามทุกข์ก็มองไม่ ถ้ารักกันจริง ก็อย่าทอดทิ้งกันไป ในยามสุขรวมแสงโส แต่ในยามทุกข์ก็มองไม่ ถ้ารักกันจริงก็อย่าทอดทิ้งกันไป จงจำฝังใจ ในน้ำ ทักทายด้วยเพลงอื่นนะฮะ